สวัสดีค่ะ วีจาก LucernaPro ค่ะ วันนี้เราจะมาต่อจิ๊กซอว์กัน <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาทำตัว DeepStick กันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวโปรขั้นเทพของเรานะคะ เป็นตัวขั้นกว่าของ Filler Aid ค่ะ เอาไปต่อ smart board ได้อ่า ผสมสองอย่าง มีตัวน้ำยากับตัวแป้งนะคะ ผสมง่ายมากค่ะ เดี๋ยววีทำให้ดู อัตราส่วนการผสมนะคะ ก็คือแป้ง สองจุดห้า แล้วก็น้ำยาหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดง่ายๆเลย กะเอาให้มันเป็นดินน้ำมันนะคะ เดี๋ยววีจะเชื่อมกระเบื้องที่เป็นจิ๊กซอว์แตกๆนี่ให้ดูนะคะ อันนี้คือแป้งนะคะ แล้วเวลาเราผสมเราค่อยๆผสมนะคะ <laughs> มาละกินไม่ได้ลูกออกไปก่อน ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ก็ได้ เราจะได้กะถูก ใส่ไปกวนไป อุ้ยหก ตัวนี้ผสมแล้วเขามีเวลาหลายชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบกลัวจะใช้ไม่ทันหรืออะไร แล้วก็ตัวนี้ ยิ่งหนืดยิ่งดีค่ะ อีกนิดนึงค่ะ มันยังไหลอยู่ ตัวนี้นะคะ เขาเป็นแบบขั้นเทพ มีคนเอาไปอุดไซโลนะคะ ก็คือเขาเจาะดาดฟ้าแล้วก็ใส่ท่อไซโลขึ้นไป แล้วระหว่างตัวไซโลกับตัวปูนะคะ มันก็ชอบรั่วตรงนั้น แล้วเขาก็เอา DeepStick ของเราอะค่ะ ไปอุดรอบๆไซโลตรงนั้น เอาอยู่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาทนแดดทนฝน ทนน้ำ ทนทุกสภาพอากาศ เอาไปอุดแท้งน้ำก็ได้นะคะ ถ้าเกิดแบบแท้งน้ำรั่ว แต่ว่าต้องอุดข้างในนะคะ อ่ะ วีว่า ประมาณนี้ เขาจะแบบ หนืด ก็คือเวลาตักขึ้นมาแล้วไม่มีการหยดย้อย ถ้าเกิดยังย้อยลงอยู่ก็เติมแป้งเพิ่มนะคะ เขาผสมแค่นี้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยววีใส่ถุงมือก่อน เป็นนักมายากล ดูนะคะ เอาแต่เล่นอยู่นั่นแหละ วีเหยียบแรงไปนิดนึงค่ะ กระจายเลย ต้องประกอบก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยววีจะให้ชิ้นงานห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาทานะคะ เวลาโป๊ของจริงนะคะ เราอย่าไปโป๊แค่แบบตามร่องนะคะ ให้มันเกินออกมาด้านนอกนิดนึง มันจะได้มีที่ยึดเกาะนะคะ แล้วตัวนี้เวลาแห้งแล้วนะคะ เขาจะพองตัวขึ้นนิดนึงค่ะ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะทำให้เต็มร่องมากขึ้น เวลาเซตตัวอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วงานจะแห้งประมาณ หก ชั่วโมง พร้อมใช้งานประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดอยากจะขัดอยากให้มันสวยก็ทา skim coat ทับได้ค่ะ ตัวนี้เขาจะเหมาะกับพื้นที่ที่มันมีการขยับเขยื้อนบ้างค่ะ เราเลยทำตัวนี้ให้มันมีความหยุ่นนิดนึงเพื่อที่จะได้ไม่แตกซ้ำค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัว อีพ็อกซี่ค่ะ ตัวแพดโปที่วีเอาไปทารอยแตกหน้าบ้านนะคะ อันนั้นอาจจะคือแข็งเลย เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเซ็ตตัวแห้ง แล้วเดี๋ยววีจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
There's no way.
ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ DeepStick ของเราแล้วนะคะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
These are by electric. I think
ดูชิ้นนี้นะคะที่แบบ
Electric Claw is like a really good fighting style.
อ่ะ ที่เล็กๆ
It's not one that I would have used in my build.
เจ็บ เจ็บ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 
God human is the way that I Electric Claw for three mil
เจ็บเจ็บ
All right, now we gotta get four hundred on this. So there we go. Electric Claw up to four hundred, which means I think next we should do Fishman Piranha. Kung Fu, purchase. Right, here we go. Right, continues again.
แข็งมาก
That's four hundred.
ชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็ก
More fighting styles left until I can finally start to get godly. All right, next up,
ทีนี้
Bruh. So what that means is we actually gotta go to the second
แล้ววีทำไว้อีกอันหนึ่งอ่ะ
Skull. I think the way that we get this key is simply a drop from the boss.
อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ
So we simply kill the boss in like two seconds. Let's see if we get it first try. And we get...
DeepStick ของเรา
Oh, we actually got it.
แน่นมากนะคะ
Bane one point oh.
ทำเป็นพัดได้เลยอ่ะ
Now we just need to get this to four hundred as well.
นี่
It's been a long process.
นี่เสี่ยงชีวิตมากนะคะ ลงทุนเลยนะ
Which is more than the time that I have.
แต่ว่ามั่นใจค่ะว่ามันไม่หลุดแน่นอน
Anything else I need for my build.
เดี๋ยววีจะทดสอบความยืดหยุ่นให้ดูนะคะ คือเขาสามารถทาในพื้นที่ที่แบบมันมีแบบการขยับเขยื้อนได้นะคะ
Like ten magma ore. Like genuinely,
วีงอให้ดู
drop of these.
เขาก็จะยังไม่แตกค่ะ
Bad. I've killed every mob like a couple times. Still nothing. Okay, there we go. Our first one.
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
That was unreal. Now we just gotta get back.